นะครับนะก็ยิ่งกว่าสงครามเก้าทัพ นะหนักกว่าสงครามเก้าทัพล้อมไปหมดละ ล้อมทุกทิศทุกทางคนละคนบ้ากำลังอาละวาดฮะ และกำลังถูกไล่ออกจากเมืองบางคนบอกว่าโอ้ยไม่ใช่เราจากเมืองกำลังไล่เข้าสู่คุกนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการไล่คนบ้าออกเมืองก็เริ่มสู่กระบวนการ อย่างชัดเจนมากขึ้นละ
เขาเชิญเนี่ยนะฮะเป็นนักวิชาการ ไปบรรยาย ให้ฟัง
อะไรคือความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สุดเท่าที่ท่านพบในรอบ สิบแปดไอ้สิบเจ็ด ปีที่กลับมา
แย่ลง
อ่าในลักษณะไหน
แย่ลงการเมืองการเมืองมัน ไม่เข้มแข็งเท่าที่ควร การเมืองการเมืองต้องเข้มแข็งกว่านี้ถึงจะแก้ปัญหาประเทศและชาติได้ดีกว่า
ท่านทักษิณคะขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องประเด็นชั้นสิบสี่เหมือนตอนนี้จะถูกขุดขึ้นมาพูด
เห็นทางกรรมาธิการคุณรังสิมันต์โรมเชิญไป
โอเคครับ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 โอเค โอเคโอเคครับโอเคโอเค
จบแล้ว
ขออนุญาตขออนุญาต
ท่านหมอกองสิ่งที่ท่านจะมาให้ปากคำและยืนยันกับทางปปช เรื่องชั้นสิบสี่สิ่งที่ท่านเห็นคือยังไงบ้างคะ
ก็คือวันนี้มาให้การ เพิ่มเติมนะครับ เพราะหนังสือเชิญเนี่ยก็บอกไว้ชัดแจ้งว่าขอให้มาให้การเพิ่มเติมจากการที่ให้การไว้ครั้งที่แล้วนะ ก็ครั้งที่แล้วพี่ก็ให้การไป หมดและข้อเท็จจริงนะฮะ แต่ว่าเวลามันผ่านมามันอาจจะมีข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติม จากทางนู้นทางนี้มั่งหรือความเห็นของแพทยสภาหรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆนะก็ ท่านเอกวิทย์ วันนี้เห็นท่านบอกจะมา สอบปากคำผมด้วยตัวเองเลยใช่ไหมฮะนะคราวคราวที่แล้วไม่มีกรรมการมา คราวนี้ท่านเอกวิทย์จะมาด้วยตนเองก็เลย อ่าคงจะ ท่านก็คงจะดูประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว ความจริงปปชมีกฎหมายนะ ว่าถ้าไม่ส่งเนี่ยมีความผิด นะแต่ยังไม่เห็นปปชดำเนินการใช้มาตรการนี้กับ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบที่ไม่ส่งเวชระเบียนเลย นะควรจะต้องใช้กฎหมายนะเพราะบ้านเมือง นะมันต้องมีกฎหมายถ้าไม่ใช้กฎหมายมันก็อยู่ไม่ได้ เหมือนตอนนี้ที่พวกเราเดือดร้อนกันเรื่องฝุ่นเนี่ย ก็เพราะเราไม่รักษากฎหมายปล่อยให้คนเผานู่นเผานี่กันเยอะแยะเผาป่าเผาไร่อ้อยเผาอะไรมันก็ไม่ทำอะไรกันนะใช่ไหม นะมันต้องรักษากฎหมาย
คุณทวีบอกว่าการที่คุณทักษิณจ่ายค่าค่าค่ารักษาค่ะมันก็เป็นเหมือนใบเสร็จที่จะมาใบเสร็จนั้นมันยืนยันอยู่แล้วว่ารักษาตัวจริง
เอ้ยใบเสร็จที่ไหนก็มี ประเด็นมันป่วยวิกฤตหรือเปล่า ใช่ไหมถ้าไม่ป่วยวิกฤต แล้วส่งไปโรงพยาบาลตำรวจได้ยังไงประเด็นมันอยู่ตรงนั้น นะแล้วประเด็นที่วันนี้ไม่รู้ศาลฎีกา จะมีความเห็นให้ไต่สวนหรือไม่ยังไงเกี่ยวกับเรื่อง ที่กรมราชทัณฑ์หรือกระทรวงยุติธรรมส่งผู้ป่วยไปเนี่ย โดยไม่ขออนุญาตศาลมันผิด กฎหมายไหมเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้ศาล จะไต่สวนจะมีคำสั่งวันนี้นะลองไปติดตามตรงนั้นจะดีกว่าอันนั้นจะตื่นเต้นกว่าตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรหรอกตรงนี้พี่ก็มาให้ข้อมูล แล้วเดี๋ยวก็ กรรมการต้องรวบรวมข้อมูลอีกเยอะเลยต้องใช้เวลาอีกนาน แต่ถ้าวันนี้ถ้าสมมุติศาลฎีกานะ ที่ประชุมใหญ่วินิจฉัยว่าให้ไต่สวนแล้วโอ้โห เป็นเรื่องใหญ่เลย ว่าถ้าศาลให้ไต่สวนนะ ศาลก็จะตั้งคณะผู้ไต่สวนขึ้นมาแล้วก็มีหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องมาเลยว่าเอ๊ะการที่คุณส่งตัวคุณทักษิณไปเนี่ยนะคุณทำตามกฎหมายไหม นะวิทยามาตราสองร้อยสี่สิบหกที่ ผู้ที่ถูกหมายขังเนี่ย ในกรณีที่ ต้องเขาเรียกอะไร นะจบมานานเรียนมานานแล้วนะต้องขอคุ้มครองชั่วคราวอย่างเงี้ยเช่นป่วย หรือจะคลอดลูกเนี่ยไม่สามารถติดคุกได้ตามหมายเนี่ย ต้องร้องขอต่อศาลเขา ไม่ใช่ไปส่งกันเองทำกันเอง ใช่ไหมถ้าศาลเห็นว่าคุณไม่ขอศาลผิดกฎหมายศาลจำคุกได้เลยละเมิดอำนาจศาลเหมือน เหมือนถุงขนมอะ
อ๋อนี่ใครต้องรับผิดชอบคะอย่างเงี้ย
ล่อไปก่อน เอ้า ก็ไต่สวนมีใครบ้างอะที่ส่ง ใครที่ส่งผู้ป่วยไปโดยที่ไม่ขอศาลน่ะ กรมราชทัณฑ์อยู่ดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยชัดเจนในแพทย์เนี่ยใช่ไหม แล้วก็รัฐมนตรีเกี่ยวข้องไม่ด้วยก็ว่าไป อยู่ที่ศาลจะไต่สวนแล้วได้ข้อเท็จจริงมาไงอันนั้นสามารถจำคุกได้เลยนะ หกเดือน ฐานละเมิดอำนาจศาล นะมันยังไม่เกี่ยวกับป่วยไม่ป่วยนี่นะ ข้อหาที่ไม่ขอศาล นะแล้วเสร็จแล้วก็เมื่อไต่สวนสมมุติลงโทษไปแล้วนะอ้าวแสดงว่าคุณทักษิณยังไม่ได้ถูกจำคุกนี่ก็ออกหมายจำคุกใหม่ได้เลย นะหนึ่งปี ไม่เกี่ยวกับคดีที่ปปชจะสอบวันนี้ปปชจะสอบวันนี้ก็ต้องรวบรวมหลักฐานอีกเยอะนะนะครับ
ข้อมูลที่ที่ของแพทย์เพิ่มเติมมาเนี่ยป่วยวิกฤตไหมคุณทักษิณป่วยวิกฤตถึงขั้นต้องต้องย้ายออกมาไหมคะข้อมูลที่ท่านมีอะค่ะ
จะป่วยวิกฤตไงป่วยวิกฤตมันต้องมีการตรวจสมองนะตรวจหัวใจตรวจปอด ใช่ไหมทุกอย่างแล้วมีไหม ไม่มี
มีหนังสือยืนยัน
ไม่มีแค่แค่แค่จาก โรงพยาบาล ราชทัณฑ์ก็ไม่มีพอไปถึงโรงพยาบาลตำรวจปุ๊บนะ ป่วยฉุกเฉินป่วยวิกฤตนะเขาก็ต้องยังไม่ส่งไปชั้นสิบสี่หรอก ใช่ไหมชั้นสิบสี่มันต้องว่ารักษาเสร็จแล้วไปพัก นะเขาต้องเข้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลตำรวจอีกนะตรวจสมองตรวจหัวใจนู่นนี่นั่น
ขั้นตอนนี้ใช่ไหมคะ
มีไหม ไม่มี ไม่มีก็ไปว่ากันดิใช่ไหม
ฉบับแรก
อ๋อ
วันที่สิบเก้าธันวา
ครับ
ศาลท่านก็รายละเอียดก็จะมีอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ในนี้เกือบสิบหน้า แล้วบรรยายไปหมดว่ามีพฤติกรรมอะไรกันพวกเจ้าหน้าที่ศาลก็ไปดูว่าอ้าวเราเราแจ้งศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ไปเอาตัวคุณทักษิณออกไปขัดระเบียบอย่างงุ่นอย่างนี้อะไรร้อยแปดพันเรื่องนะ
ครับ ครับ
ศาลเลยบอกว่าศาลฎีกาแผนกอาญาของนักการเมือง ได้ออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สิ้นสุดแล้ว การบังคับโทษและอนุญาตให้ส่งตัวผู้ต้องขัง เข้าไปรักษาตัวนอกเรือนจำ เป็นอำนาจหน้าเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ แต่แต่ปัญหาว่าปัญหาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยของกรมราชทัณฑ์เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ชอบโดยกฎหมายหรือไม่ศาลทิ้งประเด็นนี้ไว้เลย
โอ้
ว่าไอ้ที่ไอ้ที่บริหารเนี่ยไปทำได้ต้องไปดูว่าเป็นอำนาจหน้าที่เขา
อืม
แต่ทำเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไหม
ศาลเขียนไว้ระบุไว้เลย
นี่เขียนอย่างนี้เลยพี่พี่ดู
อืม อืม
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะกระบวนการไล่คนบ้าออกเมืองเริ่มต้นขึ้น นะครับหลังจากที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้มีการสอบปากคำ นะครับพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยของทักษิณชั้น สิบสี่ พลตำรวจเอกเสรีก็ยืนยันนะเรื่องของการป่วยในชั้น สิบสี่ นั้นยืนยันว่าทักษิณอาการปกติแข็งแรงกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำไป นะครับและเป็นการสอบปากคำเป็นรอบที่สองนอกนี้ยังมีการเอาหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการตรวจ นะครับไปให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ด้วย พลเอกเสรีนะครับยอมรับว่าคณะกรรมการปปช.มาทำการสอบปากคำด้วยตนเองและยืนยันว่าจะสอบปากคำแพทย์ต่างๆเพราะได้รายชื่อทั้งหมดแล้วจะสอบแล้วก็จะมีการตรวจสอบว่ามีการกระทำความผิดของใครบ้างแต่เบื้องต้นก็ตั้งกรรมการสอบสวนในประเด็นดังกล่าวนะครับพลเอกเสรีก็โยนบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าสำคัญแต่มีเรื่องที่สำคัญกว่าคือเรื่อง ที่มีการฟ้องศาลโดยตรงในกรณีชั้น สิบสี่ โดยชาญชัย กรณีเรื่องของชาญชัย คณะกรรมการตุลาการนะครับซึ่งเป็นบอร์ด ของศาลทุกศาลเนี่ย นะก็ได้ ออกมายืนยันนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาล ในกรณีเรื่องการไต่สวน นะครับ แล้วก็นำทักษิณกลับเข้าคุกอีกรอบหนึ่ง นะฮะแล้วก็มีคำสั่งให้ชาญชัย อย่าเปิดเผยในกรณีดังกล่าว นะจนกว่าจะมีการไต่สวนอย่างเป็นทางการระหว่างการพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับ นะครับโดยปกติเหตุการณ์ศาลเช่นนี้ศาลจะพิจารณาเลยไม่บอกว่ารอก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอ่ะปกติศาลจะพิจารณาเลยรับหรือไม่รับ คณะกรรมการจะบอกเลยรับหรือไม่รับ ถ้ารับปุ๊บ ก็จะสั่งเลยว่าสั่งยังไงถ้าไม่รับก็คือไม่รับแต่ตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวก่อนรอในการพิจารณาก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสจะรับค่อนข้างจะสูง นะครับถ้ารับในประเด็นนี้เป็นยังไงก็ศาลก็จะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่กำลังสอบที่ปปชเนี่ยเรียกมาหมดเลย นะครับก็จะเป็นมาตรฐานและจะเป็นธงละ นะพอเรียกสอบเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการดำเนินการเลย นะครับว่า มีการออกคำสั่ง นะปล่อยตัวนักโทษเอานักโทษมาที่โรงพยาบาลโดย ขออนุญาตศาลหรือเปล่าถ้าไม่ได้มีการขออนุญาตศาล นะครับและนำตัวไปก่อนเนี่ย นะ แล้วที่สำคัญไม่ได้ป่วยจริงเนี่ย นะเจ้าที่ที่นำไปก็จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลจำคุกไม่เกินหกเดือน เป็นดุลพินิจของศาลเลยนะฮะสั่งลงโทษได้ทันที และสามารถที่จะออกหมายขังได้ทันที ซึ่งในกรณีดังกล่าวมีเคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกาแล้วนะครับว่ากรณีถึงแม้ว่ากรมราชทัณฑ์จะมีระเบียบว่าคนป่วยจะนำเข้าโรงพยาบาล แต่คำพิพากษาของศาลฎีกาที่เคยมีมาก่อนบอกว่าจะต้องขออนุญาตศาล นะครับถึงแม้ว่าเจ้าที่ของรัฐจะมีการอ้างนะฮะเรื่องของระเบียบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น <coughs> ต้องยึดศาลเป็นสำคัญ เรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับนะก็ยิ่งกว่าสงครามเก้าทัพ นะหนักกว่าสงครามเก้าทัพล้อมไปหมดละ ล้อมทุกทิศทุกทางคนละคนบ้ากำลังอาละวาดฮะ และกำลังถูกไล่ออกจากเมืองบางคนบอกว่าโอ้ยไม่ใช่เราจากเมืองกำลังไล่เข้าสู่คุกนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสาน ใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จากขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จากขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย